เนี่ยเหมือนเจอเป็นเงาผู้หญิงเหมือนจะข้ามถนนค่ะตี 3เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องค่ะ ประมาณ50ปี60ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนมีผู้หญิงตายทั้งกลมค่ะเราแบบหลอนมาจนถึงกรุงเทพเลย สวัสดีค่ะแก้มหอมภวิษย์พร วันนี้มีเรื่องเล่ากุ๊กกุ๊กกู๋สุดสยองก็ขอเกริ่นก่อนนะคะโดยทางบ้านของฝั่งแม่ เป็นคนเชียงรายอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะกลับบ้าน ที่เหนือทุกปีก็ย้อนไป4ปีที่แล้วค่ะประมาณปี 2563 ก็มี2เหตุการณ์ค่ะก็คือเหมือนวันแรกเนี่ยเราไปเที่ยวกันที่ต่างจังหวัดเนาะในเชียงรายแล้วทีนี้กลับบ้านมาก็ดึกแล้วค่ะประมาณ3ทุ่มเนาะจากที่เที่ยวมาถึงที่บ้านเนี่ยก็ประมาณ80กิโลแล้วระหว่างกลับอะค่ะก็ขับรถแล้วที่ต่างจังหวัดอะค่ะถนนมันจะเปี่ยวแล้วก็มืดเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีรถสัญจรแล้วทีนี้ก็เหมือนอยู่ดีพ่อก็เบรกรถค่ะ แล้วก็ทุกคนก็เงียบไปพอถึงบ้านเนี่ยก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยตอนนั้นเบรกรถทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยมาเปิดกล้องของพ่อดูแต่ว่าไม่เจออะไรแต่ว่ามาคุยกันว่า เนี่ยเหมือนเจอเป็นเงาผู้หญิงเหมือนจะข้ามถนนค่ะแต่ว่าเห็นแค่ท่อนล่างนะคะแต่ว่าคนในรถเนี่ยมี6คนค่ะ แต่เห็นแค่3คน ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเหตุการณ์ที่2เนี่ยก็ต่อเนื่องเลยค่ะก็คืออีกวันหนึ่งเราจะกลับกรุงเทพแล้วเนาะก็ประมาณตี 3หนูก็มาช่วยคุณพ่อเก็บของคุณแม่เก็บของเนาะแล้วป้าก็มาช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้เหมือนเก็บของอยู่ไปเก็บของกับพ่อที่รถเนาะแล้วทีนี้เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องค่ะแบบร้องโหยหวนร้องครางอะไรอย่างนี้ค่ะเสียงมันก็จะแบบว่า เสียงมันโหยหวนมากค่ะมันก้องก้องอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ยินกันหมดเลยก็คือ หนูคุณแม่แล้วก็คุณป้าคุณพ่อได้ยินหมดเลยค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนูยืนอยู่กับคุณพ่อเนาะแล้วก็เลยหันหน้าไปมองคุณพ่อว่าแบบเฮ้ยเสียงอะไรอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณแม่ก็ดันทักขึ้นมาค่ะว่าแบบ ใครร้องเพราะว่าคุณแม่กลัวเป็นคุณป้าร้องอะค่ะก็เลยทักไปแต่พอคุณแม่ทักไปเนี่ยเสียงผู้หญิงที่ร้องโหยหวนนะคะก็เงียบไปเลยค่ะไม่มีเสียงอะไรเลย พอกลับกรุงเทพเนี่ยก็เลยโทรไปถามคุณป้าว่า แถวนั้นนะคะเคยมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าคุณป้าก็เลยเล่าว่าประมาณ50ปี60ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนมีผู้หญิงตายทั้งกลมค่ะซึ่งบ้านที่เชียงรายค่ะบ้านต่างจังหวัดมันจะเป็น แบบว่าใต้ถุนสูงเนาะใต้ถุนสูง แล้วทีนี้เหมือนแต่ก่อน50-60ปีจะมีคลองเล็กๆหลังบ้านแล้วก็มีกระท่อมอยู่กระท่อมหนึ่งค่ะซึ่งเป็นกระท่อมที่ผู้หญิงตายทั้งกลมอะค่ะเหมือนเขาให้คุณหมอตำแยมาทำคลอดเนอะแล้วเขาก็ตายทั้งกลมแล้วทีนี้เหมือนทางบ้านของผู้หญิงตายทั้งกลมอะค่ะ ให้คนที่มีวิชาอาคมมาปิดไว้ไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นวิญญาณเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยร้องโหยหวนอยู่อย่างนั้นซึ่งคนแถวบ้านนั้นนะคะได้ยินกันมาตลอดแล้วก็เฮี้ยนมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นแบบเฮ้ยเสียงอะไรแบบเฮ้ยน้องร้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้กลัวมากค่ะถ้าตอนนั้นแบบดูหนังมาเยอะไงแบบ เฮ้ยอย่าทักนะอย่าทักเราก็เลยไม่ทักอะไรอย่างนี้เราแบบหลอนมาจนถึงกรุงเทพเลยแบบ อุ๊ยดูหนังเยอะไงแบบก็กลัวก็วิ่งเข้าห้องให้แม่เฝ้าอาบน้ำหน้าห้องน้ำทุกวันเลยหนูเชื่อ 70% เลยค่ะไม่ลบหลู่ค่ะเพราะเราได้ยินเองด้วยหนูเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะใช่เพื่อนๆก็แบบกลัวเหมือนกันเพราะว่าเป็นสายดูหนังผีอะไรอยู่แล้วก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ อยากจะบอกผีตนนั้นนะคะว่าอย่ามาร้องหรือว่าอย่ามาหลอกหนูอีกเลยไม่งั้นหนูจะไปหลอกแทนแฮ่ BBOKEH 18TH ค่ะติดตามเรื่องสั้นฉบับพิเศษของหนูได้ที่ TikTok และ IG ช่อง unformat.png ด้วยนะคะ กุ๊กกุ๊กกูเฮ้